สวัสดี สบายดีเนาะ FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาว มุมเดิมเช่นเก่าเช่นเคยอีกพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมีเรื่องมาเว้าสู่ฟังอีกคือเก่า ก็คือเกี่ยวกับระบบการศึกษาของประเทศลาวนั่นเองนะ ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นกระแสมากๆ เลยนะ ตามสื่อโซเชียล ตามโลกออนไลน์นั่นเองเนาะ ก็คือเกิดหยังขึ้น มหาวิทยาลัยทั่วประเทศลาวมีความต้องการนักศึกษา 11,175 คนต่อปีเนาะ แต่มีคนมาลงทะเบียนสอบเสังพຽงแต่ 8,415 คนเท่านั้นนั่นเอง ก็คือจะว่ามีจำนวนลดน้อยลงนั่นเองเนาะ คือแบบว่าหลายคนก็แสดงความเป็นห่วงว่า การศึกษาบ้านเฮานี่มันจะเป็นแนวใด มันจะเกิดหยังขึ้นนั่นเอง คนมาลงทะเบียนที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนี่คือลดลงเนาะ จากที่แต่ละปีคือต้องการ 10,000 กว่าคน แต่ปีนี้มาเหลืออยู่ 8,000 กว่าคน มันก็มีหลายสาเหตุเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือตามที่เฮาฮู้ๆ กัน หนึ่งก็คือเรียนไปกะบ่มีงานรองรับนั่นเองเนาะ เรียนไปก็บ่มีงานรองรับ แบบว่าอันนี้ตามเฮาไปเบิ่งตามคอมเมนต์นะ บ่าวพรไปอ่านตามคอมเมนต์ก็คือเรียนไปก็บ่มีงานรองรับ แล้วก็ถึงจะเรียนเก่งส่ำใด ถ้าบ่มีเส้นสายก็บ่สามารถที่จะเข้าทำงานได้ หรือว่าทำงานของรัฐแหละ หนึ่งก็คืองานมันบ่มีที่จะรองรับนักศึกษาที่จบออกมาเอง ถึงแม้นว่านักศึกษาที่จะเรียนแบบว่าปริญญาตรี ปริญญาโท กะรายได้ค่าแรงกะส่ำกับคนที่บ่เรียนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าคนที่จบ ม.6 หรือว่า ม.7 บ้านเฮา ม.7 เนาะ คนจบปริญญากับคนที่จบ ม.7 เข้าไปทำงานนี่คือเงินเดือนส่ำกัน ดังนั้นจะเรียนไปเพื่อหยังเนาะ ก็ในเมื่อระดับการศึกษามันบ่ได้เป็นตัววัดรายจ้างนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ คือจะเรียนไปเพื่อหยังเนาะ ก็บ่จำเป็นก็ต้องเรียน ประมาณนี้แหละ อีกอย่างหนึ่งคือ ปัจจุบันนี้เฮาได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจนั่นเองเนาะ ก็คือเฮ็ดให้มีความขัดสนเนาะ ความขัดสนนี่แหละในการที่ครอบครัวจะส่งลูกเรียนน่ะเนาะ แต่บ่าวพรว่าอันนี้ก็มัน เรื่องนี้มันเพิ่งจะเกิดนะ ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมันเพิ่งจะเกิดขึ้นมา แต่ปัญหาหลักๆ ก็คือเรียนไปก็บ่มีงานรองรับ นี่คือปัญหาหลักเลย เพราะว่าทุกคนที่จบออกมาหลายๆ ปีหรือว่าปีก่อนๆ เนาะ ก็คือบางคนก็เป็นอาสามาตั้งเป็น 10 ปี เพื่อรอถ้าเป็นพนักงานของรัฐ หรือว่าเข้าบรรจุเป็นพนักงานของรัฐนี่ ก็ยังบ่มีเลย ดังนั้นมันเฮ็ดให้เกิดปรากฏการณ์ย่อท้อเกิดขึ้นเนาะพี่น้อง แบบว่า คือมันก็จะเฮ็ดให้เห็นเป็นตัวอย่างนะ เด็กรุ่นใหม่ นักเรียนรุ่นใหม่ หรือว่านักศึกษารุ่นใหม่ก็จะเห็นเป็นตัวอย่าง คือเฮาจะเรียนไปเพื่อหยัง ในเมื่อคนที่เขาเรียนเนี่ยก็ยังบ่ได้เป็นพนักงานรัฐ หรือว่าบ่มีงานรองรับ เรียนมาก็เตะขี้ฝุ่นเปล่าๆ ดังนั้น คนก็บ่จำเป็นต้องเรียนแหละ พ่อแม่ก็เมื่อเห็นแบบนั้นแล้วก็บ่อยากให้ลูกเรียน พอเรียนไปก็คือมันก็เสียเงินเนาะ กว่าจะจบก็ 4-5 ปีพี่น้อง ใช้เงินเป็นจำนวนหลวงหลาย บางคนบ่มีก็ขายไร่ขายนาส่งลูกเรียน เพื่อที่อยากให้ลูกมีอนาคต มีเวียกเฮ็ดงานทำที่ดี แต่ว่าเรียนจบออกมาแล้วงานรองรับบ่มี งานรองมีก็คือเงินเดือนถูก ล้านกว่ากีบ ล้านกว่ากีบ ถ้าคิดเป็นเงินไทย ณ ปัจจุบันนี้ก็คือ 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทต่อเดือนนี่ ทุกคนคิดว่าไผเขาจะเฮ็ดกันเนาะ คือ ณ ปัจจุบันนี้ก็คือแบบว่าก็จะมีคนลาวเฮาหลั่งไหลกันออกนอกประเทศเป็นจำนวนหลวงหลาย เพื่อหาเวียกเฮ็ดงานทำอยู่ต่างประเทศนั่นเอง ที่มีรายได้สูงกว่านั่นเองเนาะ เพราะว่าบ้านเฮา เว้าง่ายคือบ้านเฮา ณ ปัจจุบันนี้พบปัญหากับเศรษฐกิจ ไพเงินเฟ้อ และค่าครองชีพที่มันสูงขึ้น ดังนั้น มันอยู่บ่ได้ มันอยู่บ่ได้พี่น้อง เว้าง่ายๆ มันอยู่บ่ได้อีหลี ขนาดคนที่คิดว่ามีงานมั่นคงอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นอย่างมีเพื่อนบ่าวพรเนาะ เป็นครูนะ เพื่อนบ่าวพรก็เป็นครู อันนี้คือเพื่อนของเพื่อนบ่าวพรเป็นครูเนาะ ก็ต้องได้ลาออกจากอาชีพครูเพื่อมาขายแรงที่ไทย ณ ปัจจุบันนี้ คือแบบว่ามันบ่ไหว เพราะว่าเงินเดือนก็แค่ล้านกว่ากีบพี่น้อง ล้านกว่ากีบ 2,000 กว่าบาทเนาะ ล้าน 7 ล้าน 8 ก็ 4,000 เนาะ 4,000 ก็จะประมาณนี้นะ คือแบบว่ามันบ่พอใช้จริงๆ เพราะว่าบวกกับค่าครองชีพที่มันสูงมากๆ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าเฮาทนอยู่ได้เนี่ย ก็คือต้องว่าเก่งหลายเติบเนาะ คนที่จะทนอยู่ได้ ณ ปัจจุบันนี้ก็คือต้องเก่งหลายเติบ เพราะว่าค่าครองชีพมันสูงมาก แล้วเฮาเกือบเงินเฟ้อ เงินเฮาก็เฟ้อมากๆ ณ ปัจจุบันนี้ก็เกือบจะแตะ 600,000 กีบต่อ 1,000 บาทแล้วนะเนาะ ก็คือแบบว่าเฮาจะอยู่กันได้แนวใดในสภาวะวิกฤตแบบนี้นั่นเอง ทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดนั่นเองเนาะ ยิ่งการศึกษาก็เช่นเดียวกันเนาะ แบบว่าคือมันเฮ็ดให้เห็นเป็นตัวอย่างได้ว่า ถึงเฮาจะเรียนไปก็บ่มีงานรองรับอยู่ดีเนาะ แต่ละปีคนจบออกมาเป็นจำนวนหลวงหลาย ก็คือเกิดไพว่างงาน สุดท้ายถึงแม้ว่าจะจบมหาลัยก็ตาม ก็ต้องออกไปขายแรงที่ต่างประเทศอยู่ดีเนาะ เพราะว่ามันบ่มีงานรองรับ และการ คือเว้าง่ายๆ บ่าวพรตามที่เห็นคือการพัฒนามันช้านะ การพัฒนามันช้า เมื่อการพัฒนามันช้า แล้วคนที่ต้องการทำงานมันเยอะกว่างานในประเทศ มันก็เกิดไพว่างงานนั่นเองเนาะ เพราะว่าการพัฒนาเฮามันบ่สมดุลกับความต้องการ หรือว่าแรงงานที่เฮามีนั่นเอง มันก็เฮ็ดให้เกิดไพว่างงาน เมื่อไพว่างงานเกิดขึ้นก็รวมมาถึงปัญหาสังคมเนาะ ณ ปัจจุบันนี้บ่ว่าจะเป็นขี้ลักขี้ขโมย ปัญหายาเสพติดอิหยังก็ตาม คือก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะ ตามที่เฮาเห็น เพราะว่ามันจะเป็น เขาเอิ้นอิหยัง มันจะเป็นต่องโซ่กันไปเนาะพี่น้อง เทื่อถ้าว่ามันมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ยิ่งภาวะเงินเฟ้อนี่ยิ่งได้รับผลกระทบเนาะ ก็จะมีขี้ลักขี้ขโมยอิหยัง สิ่งผิดกฎหมายอิหยังต่างๆ เกิดขึ้นมากมายนั่นเองเนาะ แบบว่ามันบ่มีทางหาเลย มันบ่มีทางหาเลย เพราะว่า บ่มีงานเนาะ บ่มีทางไป ก็คือบางคนก็เลือกที่จะเป็นขี้ลักขี้ขโมยเนาะ อันนี้ก็คือเกิดภัยสังคมเกิดขึ้นนั่นเองเนาะ ก็คือเกี่ยวเข้ามากับการศึกษาดีกว่า นี่แหละ ก็คือแบบว่าก็น่าตกใจนะ ก็น่าตกใจ บ่าวพรเองก็น่าตกใจแล้ว อนาคตเด็กรุ่นใหม่ หรือว่าลูกๆหลานๆเฮา ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้ว เฮาจะอยู่ได้แนวใดนั่นเองนะ มันเหมือนที่จะบ่มีอนาคต เว้าง่ายๆ มันเหมือนที่จะบ่มีอนาคตเลย ถ้าสมมุติว่ามันมีเวียกเฮ็ดงานทำ และรายได้หรือว่าค่าจ้างที่มันสมดุลกับสิ่งที่เฮาร่ำเรียนมา อันนี้มันก็ ทุกคนก็อยากให้ลูกตัวเองเรียนเนาะนะ อยากให้ลูกให้หลานตัวเองเรียน แต่พอส่งเรียนแล้ว ในเมื่อมันบ่มีหนทางนะ เฮาจะเรียนไปเพื่อหยัง เรียนจบมาก็ออกมาเตะฝุ่นเปล่าๆ อาจจะแม่นเรียนไปมันก็คือเกิดความรู้นะ มันก็คือเกิดความรู้ แต่ว่ามันก็ทุกคนมันก็ต้องอยากได้ค่าตอบแทนเนาะ เมื่อเฮาลงทุนไปมันก็ต้องอยากได้ค่าตอบแทน ถ้าลงทุนไปสูญเปล่านะ มันก็เกิดประโยชน์ได้ซะ เรียนไปเพื่อหยัง ซึ่งบ่แม่นแต่จะเฉพาะตั้งแต่คนที่จะไปเรียนมหาลัย แม้แต่เรียนพวก ม.นักเรียน ม. นี่ก็เช่นเดียวกันเนาะ บางคนก็ออกกลางเทอม เรียนบ่จบ ก็คือก็ต้องออกนะ แบบว่าก็คงคิดแหละว่าบ่ฮู้จะเรียนไปเพื่อหยังนะ ความคิดของเขาอาจจะประมาณนี้เนาะ พอมันเห็นตัวอย่างหลายๆตัวอย่างหลายอย่าง ถ้าพ่อแม่ก็บ่ได้ส่งเสริมเนี่ย ถ้าพ่อแม่บ่ส่งเสริมลูก ลูกก็ยิ่งบ่เอาแล้วเนาะ พี่น้อง พ่อแม่บางคนก็อาจจะว่า โอ้ย จะสิเรียนไปเพื่อหยัง เรียนไปก็บ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายดอก คำนี้เฮาจะได้ยินประจำเนาะ เรียนไปก็ออกมาเตะฝุ่นคือเก่า เรียนไปพอเปลืองเงินซื่อๆ ก็จะเป็นทำนองนี้ ไอ้ที่มันก็เป็นความจริงแหละเนาะพี่น้อง เพราะการที่จะส่งลูกตัวเองเรียน ทุกคนก็ต้องอยากให้มีอนาคตที่ดี อยากให้มีการงานที่ดีที่มั่นคงนะ พอส่งเรียนไปแล้ว เบิดเงินเบิดคำไปแล้ว มันก็ เมื่อจบออกมาก็บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำ ก็ออกมาเตะฝุ่นเตะเปล่าๆ อันนี้ก็ เขาก็บ่อยากให้ลูกเขาเรียนนะเนาะ เพราะว่าการเรียนมันต้องใช้เงินนั่นเองเนาะพี่น้อง นี่แหละ เหตุผลก็คือว่า เป็นหยังก็จึงบ่อยากเรียน หลักๆก็คงจะงานรองรับมันบ่มี และอีกอย่างค่าแรงนะที่มันถูกเนาะ ค่าแรงที่มันถูกนั่นเอง พี่น้อง ก็คือน่าเป็นห่วงนะ น่าเป็นห่วง ต่อไปเฮาอาจจะขาดบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะมาพัฒนาประเทศ ถ้ามันเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะ ก็น่าเป็นห่วงประเทศตัวเองนี่แหละก็น่าเป็นห่วง ซึ่งบ่แม่นประเทศก็คือลูกหลานที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนี่ย เฮาก็เป็นห่วงอนาคตของเขานั่นแหละ ถ้าเฮาแนมบ่เห็นอนาคต มันก็แย่คือกันนะพี่น้อง เกิดมาเป็นคนเปล่าๆนั่นเองเนาะ ก็คือทุกคนก็บ่ได้เลือกที่จะอยากแบบว่าออกมานอกประเทศเพื่อขายแรงเนาะ ทุกคนอาจ ถ้ามันมีงานเวียกเฮ็ดงานทำอยู่บ้านก็อยากอยู่บ้านเนาะ และอยู่กับครอบครัวนั่นเอง มีรายได้ที่มันเหมาะสมกับสิ่งที่เฮาเรียนมานั่นเอง ถึงบ่เรียนก็ตาม คนที่บ่เรียนก็ตามเนาะ ถ้ามีงานที่มันมีรายได้ที่มัน เหมาะสม ค่าแรงที่มันเหมาะสม ก็บ่มีไผอยากออกมานอกประเทศเนาะ เพราะว่าการออกมานอกประเทศเนี่ย มันค่อนข้างที่จะลำบากนะ ถามว่าลำบาก มันก็ลำบากทั้งบัตร ทั้งอิหยัง ที่อยู่ การกินอิหยังต่างๆ นี่แหละเนาะพี่น้อง นั่นแหละ ก็น่าเป็นห่วง ก็น่าเป็นห่วง ก็คิดว่ามันจะดีขึ้นนะ ความหวังคิดว่ามันจะดีขึ้น ก็อยากให้มันดีขึ้นนะเนาะ ก็เป็นห่วงประเทศของตัวเองเช่นเดียวกัน สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี